ขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะสำหรับการส่องกระเป๋าของคุณแอน ทองประสมเนี่ยวันนี้ก็เลยจัดให้เด็ดๆเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้เนี่ยเอาผ้ามาโพกหัวนะคะเพราะว่าเห็นใน magazine Dior เนี่ยบ่อยมากนะคะเป็นลุคที่แบบ Dior เขาจัดบ่อยเวอร์แล้วก็ตอนที่แบบทำงานอยู่ที่ Dior ใช่ไหมคะก็จัด display นะทุกๆ season เนี่ยเกือบจะทุก season เลยก็จะต้องมีแบบว่าหุ่นหัวหุ่นนะคะแล้วก็มีการแบบเอาผ้ามาโพกหัวหุ่นเอาไว้แบบนี้นะดูแบบดูในนั้นแล้วก็ดูเก๋ดูสวยเนาะในคลิปนี้ค่ะทุกคนจะได้เจอกับกระเป๋านะคะของคุณแอน ทองประสมนะคะบอกได้เลยว่าจัดมาแต่ละใบเด็ดๆทั้งนั้นค่ะมีทั้งใบที่ราคาสูงนะคะแล้วก็มีใบที่แบบราคาแบบจับต้องได้ซื้อทีละสิบใบก็ยังทำได้นะคะเวอร์ไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีใบไหนบ้างนะคะที่แม่แอนเนี่ยเขาใช้งานกันค่ะใบแรกนี้นะคะมาจากแบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากนะเพราะว่าราคาไม่แพงเลยแถมดีไซน์แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีมากๆด้วยนั่นก็คือ tory burch นั่นเองค่ะใบนี้ค่ะจะเป็น tory burch T Monogram Jacquard Bucket Bag ใบนี้ออกมาในช่วง Spring ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะทุกคนซึ่งใบนี้เนี่ยต้องบอกว่า Tory เนี่ยเขาได้สร้างลวดลายคลาสสิกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ quilt แบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองโลโก้อันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ด้วยซึ่งเจ้า T Monogram เนี่ยนะคะถูกผลิตขึ้นอย่างพิถีพิถันนะคะด้วยผ้าแจ็คการ์ดแบบทอนะโดยมีให้เลือกถึงสองสีด้วยกันค่ะก็คือสีที่คุณแอนใช้อยู่นี้เลยนะคะสีกรมท่าแบบคลาสสิกนะคะมีผิวด้านแล้วก็มีสีเหลืองที่มีความแวววาวที่สะท้อนแสงและเพิ่มมิติให้กับกระเป๋าค่ะคอลเลกชันนี้นะคะกล่าวถึงความเป็นอมตะของสไตล์ที่ยอดเยี่ยมกระเป๋าทรงถังที่ขลิบด้วยหนังอย่างดีนะคะเมื่อสวมใส่แบบ cross body แล้วเนี่ยตัวที่จับด้านบนเขาจะมีการตกลงมาอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะการปิดสายรัดนะคะปรับได้อย่างง่ายดายด้วยกลไกพิเศษทองเหลือง Double T Push Lock ค่ะด้านในนะคะเขาจะบุด้วยผ้า micro suede เนื้อนุ่มเลยนะคะทุกคนโดยที่ภายในเนี่ยก็จะมีกระเป๋าเนี่ยเป็นหนึ่ง compartment ใหญ่ๆนะคะใส่ของได้จุใส่ของได้เยอะมีอะไรก็โยนโยนยัดลงไปได้เลยค่ะหรือว่าใครที่เป็นคนที่ชอบพกแท็บเล็ตนะคะคุณสามารถใส่แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยขนาดเนี่ยได้สูงสุดถึงเจ็ดนิ้วเลยค่ะราคาของใบนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์เท่านั้นเองก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองเนี่ยทุกคนราคาไม่สูงเลยถ้าเทียบกับไซส์ของกระเป๋าแล้วก็คุณภาพของกระเป๋าแล้วเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าถือออกมาแล้วดูดีเหมือนคุณแอน ทองประสมเนี่ยหมื่นกว่าเนี่ยยอมจ่ายค่ะ <laughs> เราไปดูกันที่ใบที่สองกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ และใบที่สองนี้นะคะเป็นหนึ่งหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่าราคาย่อมเยาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทนทนแม่เอ้ย ทนขนาดไหนนะคะ คุณจะเอากระเป๋าของแบรนด์นี้เนี่ยเอาไปฝ่าพายุฝ่าลมฝนนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีพังแน่นอน นั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม ซึ่งเป็นกระเป๋าทรงนักเรียน Tracy Line Visetos นะคะ ขนาดเล็กผสานกับความปราณีตที่อ่อนนุ่มของหนังดิบค่ะทุกคน และก็ที่สำคัญค่ะมันเข้ากับสัญลักษณ์อันเป็นมรดกผ้าใบนะคะ ที่เคลือบผิวลาย Visetos นะคะ ปิดด้วยตัวล็อก Laurel เคลือบทองคำ ยี่สิบสี่ เค เลยทีเดียว ภายในของกระเป๋าใบนี้ค่ะ จะเป็นหนังกลับไมโครไฟเบอร์นะคะ นับเป็นความหรูหราที่มาพร้อมกับพื้นที่เก็บของจำเป็นอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว ถ้าคุณถือกระเป๋า Tracy ใบนี้ด้วยหูจับหนังนะคะ หรือว่าคุณจะเอาสายที่ติดมาเนี่ย เอาไปสะพายเพื่อให้มันได้แบบลุคสุดหรูแบบ hands-free ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ขนาดของกระเป๋าโดยประมาณค่ะอยู่ที่ สิบสี่คูณสิบแปดคูณสิบ เซนติเมตรนะคะ สามารถใส่ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ได้แบบเหลือๆเลยค่ะทุกคน สายหนังก็จะเป็นสายหนังที่ถอดออกและสามารถปรับได้นะ ใครที่แบบว่าตัวเล็กตัวสูงก็สามารถปรับให้มันเข้ากับรูปร่างตัวเองได้เลย และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาจะมีหมุดโลหะเนี่ยติดเอาไว้อยู่ที่ฐานกระเป๋าค่ะ ทำให้ใช้งานได้ง่าย เอาไปวาง เอาไปใช้ที่ไหนเนี่ยก็ไม่ต้องระวังมากมายนะคะ ใบนี้ค่ะผลิตอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาไม่ได้แรงเกินไปนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋าที่ขนาดกำลังดีใช้งานได้ทุกวันเป็น everyday bag เลย ต้องบอกว่าใบที่เป็น everyday bag เนี่ยจะต้องเลือกดีๆนะ เพราะว่าถ้าใหญ่ไปใช้งานยาก เล็กไปใส่ของไม่พอค่ะ ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวไซส์นะคะเหมาะสมทีเดียวค่ะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใบต่อไปเนี่ยเป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ค่ะ ใบที่สามนี้นะคะเป็นใบที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นมากๆเลยนะ ทำให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยต้องเสียทรัพย์นะคะ แล้วก็รับน้องกลับมาบ้านนะ นั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Gucci นั่นเองค่ะ ใบนี้ค่ะจะเป็น Gucci Jackie หนึ่งเก้าหกหนึ่ง Mini Shoulder Bag นะคะ ใบนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋าถือ signature ของ Gucci นะคะ ที่รู้จักกันดีในรูปทรงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวโค้งค่ะ ฮาร์ดแวร์ของกระเป๋าใบนี้เนี่ยพิเศษมาก เพราะว่าเป็นฮาร์ดแวร์แบบลูกสูบนะคะ ที่กำหนดเรื่องราวของ Jackie หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ใบนี้เอาไว้ด้วย ซึ่งใบนี้ค่ะจะมีการเล่าขานนะคะ ด้วยตัวกระเป๋าเองเลยเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ ที่ทำออกมาในแบบร่วมสมัยในหลายขนาดแล้วก็สี แล้วก็วัสดุที่แตกต่างกันไปอีกด้วยค่ะ การเปิดตัวกระเป๋าแจ็คกี้ในขนาดมินินี้นะคะ เขาเปิดตัวมาเมื่อ Fall and Winter สองพันยี่สิบ นะคะทุกคน โดยนำเสนอรูปลักษณ์ใหม่ของไอคอนจาก Gucci ในประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็นำกลับมาสู่แถวหน้าด้วยรูปทรงที่เป็นที่รู้จัก นำเสนอด้วยหนังสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วเสริมด้วยสายสะพายไหล่ที่ถอดออกได้ และมาเพิ่มเติมพร้อมกับสายยาวนะคะ ที่คุณสามารถติดเข้ากับกระเป๋านะคะ ด้วยตัวหัวเข็มขัดนั่นเองนะ ก็ทำให้คุณสามารถสะพายแบบ cross body ได้นะคะ เป็นการเล่นกับกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นการ สวมใส่กระเป๋าใบนี้แบบที่เป็นสไตล์ใหม่ด้วยทำให้ใบนี้ค่ะสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น hand carry นะคะ shoulder carry หรือว่าไปจนถึง cross body เลยทีเดียวค่ะ อะไหล่ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็นอะไหล่แบบ gold tone นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะจะปุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะที่ให้สัมผัสของหนังกลับนั่นเองนะคะ ตัว handle นะคะวัดจากจุดสูงที่สุดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว handle ที่มันรวมกับสาย strap ไปแล้วเนี่ย เวลาที่เป็นสายยาวแล้วเนี่ย drop อยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวกระเป๋าเองเนี่ยไซส์ของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คูณ ห้าจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสอง นิ้วค่ะทุกคน กระเป๋าใบนี้นะคะเบามากนะ มีน้ำหนักเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใบนี้ค่ะแน่นอนว่า made in Italy นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ อื้อหือ น่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงถึงขนาดจับต้องไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้กระเป๋าที่แบบว่าสะพายไปไหนใครก็ต้องถามเนี่ย ใบนี้ต้องจัดเลยค่ะ และใบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายๆคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือ Prada นั่นเองค่ะ ใบนี้ค่ะจะเห็นว่าดาราเซเลบเนี่ยถือกันให้ควักเลยนะคะ นั่นก็คือ Prada Clio Brooch Leather Shoulder Bag ค่ะ โดยกระเป๋า Prada Clio ใบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีเสน่ห์ซับซ้อนนะคะ โดยที่เขาเนี่ยตีความการออกแบบนะคะ อันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์จากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ โดยที่มีรูปร่างที่โค้งมนนะคะ ที่ด้านล่างและก็ด้านข้างด้วยทำให้กระเป๋าโฮโบใบนี้เนี่ยมันดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนังขัดเงานะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่บอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆในคอลเลกชันของ Prada นะคะ เหมาะอย่างยิ่งค่ะสำหรับการสร้างแนวแฟชั่นแบบผสมผสานอย่างแตกต่างนะคะ ใครที่ชอบแนว mismatch นะคะ อันนี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้เลย และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือโลโก้สามเหลี่ยมเคลือบตกแต่งด้านหน้ากระเป๋านะคะ ที่เขียนว่า Prada นั่นเอง ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง คูณหก คูณยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ราคาค่ะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ใบนี้เนี่ยราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าไซส์จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปกันที่ใบต่อไปกันเลยนะคะ อย่าให้เสียเวลานะคะ ใบนี้เนี่ยจุ้มจิ้มอีกแล้วค่ะ น่ารักแต่ว่าราคาแพงที่สุดในกระเป๋าทุกใบที่นำมาในวันนี้เลย นั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Chanel ค่ะ ใบนี้จะเป็น Chanel Small Trendy ซี ซี Clutch with Chain นะคะ ถูกสร้างขึ้นด้วยลักษณะ Diamond Quilting นะคะ แล้วก็มีโลโก้ ซี ซี แบบเรียบที่ด้านหน้าด้วย ด้านบนนะคะจะมีการประดับแผ่นโลหะสีทองที่มี signature ของแบรนด์เป็นตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนว่า Chanel เอาไว้เลยเนาะ ตัว body ของกระเป๋านะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าขอบเนี่ยจะมีความโค้งมนค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมาพร้อมกับสายหนังโซ่ทอแบบยาวสำหรับสะพายไหล่และทำจากหนังแกะด้วยค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าใบนี้เนี่ยราคาสูงแต่ว่ามาพร้อมกับการตกแต่งภายในที่ถูกลดขนาดลงนะคะ แต่ก็น่าจะบอกให้ว่า Beauty always comes with price แต่ถึงจะบอกว่ากระเป๋าถือใบนี้นะคะมันจะจิ๋วแค่ไหนก็เถอะ เวลาใช้ออกงานจริงนะคะคุณจะต้องการพื้นที่ขนาดไหนกันเชียวสำหรับดินเนอร์สุดพิเศษหรือว่างานอีเวนต์สุดหรูหรานะคะ โดยที่ราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะแน่นอนว่าหรูหราตามแบรนด์เขาแน่นอนราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นราคาจากช็อปไทยโดยตรง ตอนนี้เห็นในเว็บนะคะจะมีสีขาวสีเบจนะคะก็สามารถเลือกได้เลยเนาะแต่ว่าพวกกระเป๋าจิ๋วๆเนี่ยมาแรงมากๆทำให้ในช็อปเนี่ยจะหาของยากนิดนึงค่ะ ใครที่สนใจอาจจะต้องสอบถามพนักงานหรือว่าน้องๆ เอส เอ ในช็อปเขาก่อนนะคะ เป็นยังไงคะ สวยทุกใบเลยนะคะ คุณชอบกระเป๋าใบไหนมากที่สุดคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะสำหรับตัวโมสเนี่ยโมสชอบใบ Gucci นะคะแล้วก็ใบ Chanel เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอินกระเป๋ามินิมากๆนะคะรู้สึกว่ามันปุ๊กปิ๊กน่ารักดีค่ะทุกคน ถ้าคุณชอบใบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาเมาส์กันนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้โมสไปส่องใครอีกค่ะ ก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็บอกกันได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนมีคนเห็นด้วยเยอะๆนะคะ เดี๋ยวโมสจะรีบลัดคิวมาให้ชมกันอย่างแน่นอนเลยเนาะ แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยโมสจะไปส่องดาราเซเลบคนไหนเมืองไทยหรือว่าเมืองนอก หรือว่าจะเอา trick สำหรับการช้อปปิ้งนะคะ ช่วงนี้แบรนด์ไหนลดราคานะคะ ซื้อของยังไงให้ได้ราคาคุ้มที่สุด จะเอามาบอกกันในช่องนี้ทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios.